ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะ วันนี้ก็จะมาดูไพ่ยิปซีเสี่ยงทายทำ random กันเช่นเคย เสี่ยงทายพลังงานดูซิว่าสถานการณ์วันนี้เหตุการณ์วันนี้จะเป็นของคุณหรือไม่ random เสี่ยงทายวันนี้นะครับ การ random เสี่ยงทายนี้ปกติผมก็จะใช้ไพ่หนึ่งถึงสองสำรับแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหานะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ไพ่เพียงสำรับเดียวเท่านั้นนะครับทำการเสี่ยงทายกันไปนะทำใจสบายๆนะครับ หัวข้อที่เราจะเสี่ยงทายกันวันนี้ก็คือ ใครแอบยิ้มอยู่คนเดียวเมื่อนึกถึงคุณ เออ ใครแอบยิ้มคนเดียวเมื่อคิดถึงคุณ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ใสๆสบายๆ ไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านนะครับ ดูได้ทุกท่านทุกราศีนะครับ ใครแอบยิ้มคนเดียวเมื่อนึกถึงคุณ เสี่ยงทายกันวันนี้ นะผมจะทำนายไปตามแนวทางของไพ่ทาโร่สากล ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยใบแรกวันนี้คุณได้ไพ่ เออ ได้ไพ่ โอ้โห เจ็ดถ้วย Seven of Cups ตัวเลือกเยอะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าชีวิตจริงของคุณจะอยู่ในสถานการณ์นี้หรือไม่นะ เมื่อเจ็ดถ้วยปรากฏออกมาตำราสากลว่าไว้มีแนวโน้มที่คุณจะมีตัวเลือกดีๆเข้ามาในชีวิต หลายท่านเป็นคนที่มีตัวเลือกมีทางเลือกมี option ต่างๆมากมายอยู่แล้ว บางท่านที่ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยมีตัวเลือกนั่นแปลว่าชีวิตคุณกำลังจะมีตัวเลือกมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างมากมายในอนาคต อาจจะทยอยเข้ามาหรือเข้ามาพร้อมๆกันทีเดียวเลยก็เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกเรื่องความรักความสัมพันธ์ทางเลือกเรื่องการงานการเงินการประกอบอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะแม้แต่การศึกษาต่อเดินทางท่องเที่ยวใดๆก็แล้วแต่แม้แต่การเปลี่ยนสังคมใหม่มีมิตรใหม่เข้ามาประมาณนี้ละลานตากันเลยทีเดียวนะครับเลือกดีๆนะครับนะตัวเลือกส่วนใหญ่จะเป็นแนวทางที่ดีเป็นสิ่งที่ดีเข้ามาเพียงแต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้เหมาะกับเราไม่ได้เหมาะกับคุณนะครับสิ่งที่ดีของคนอื่นอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราเราก็เลือกดูสิ่งที่เหมาะกับตัวเราเองนะครับประมาณนี้นะโอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็อืม ใครแอบยิ้มคนเดียวเมื่อคิดถึงคุณ <laughs> น่ารักพลังงานวันนี้ โอ้โหน่ารักจริงด้วย ยินดีด้วยสามถ้วยออกมาแล้ว Three of Cups ไม่ได้ออกกันบ่อยๆสามถ้วยความเฉลิมฉลองยินดีตามแบบฉบับของไพ่ original นะครับนะไพ่ทาโร่เดี๋ยวนี้มีหลากหลายทั้งความสวยงามทั้งความหมายแต่เอาตาม original ดั้งเดิมสามถ้วยคือความเฉลิมฉลองยินดีผู้คนยินดีชัยโยโห่ร้องเฉลิมฉลองชูถ้วยสามถ้วยออกมาจะมีความยินดีปรากฏเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วไม่ช้าก็เร็วมันแค่ไหนโดยปกติการเสี่ยงทายแบบนี้ให้ยึดเอา หนึ่งถึงสาม เดือนโดยประมาณเป็นตัวตั้งนะครับอาจจะน้อยกว่านั้นเร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นก็แล้วแต่บริบทชีวิตของแต่ละท่านไม่สามารถตรงทุกท่านนะแต่จะเป็นเหตุการณ์ของคุณหรือไม่มาดูกันต่อนะครับเออจะมีความยินดีเกิดขึ้นมีทางเลือกดีๆเข้ามาให้เลือกแล้วก็ ลุ้นไปด้วยกัน โอ้โห The Sun The Sun มาแล้วครับผมโอ้ยินดีด้วยผมขอรับพลังงานนี้ด้วยคนเป็นที่ทราบกันดีท่านที่ดูไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเป็นประจำไพ่ทาโร่สากล The Sun คือตัวแทนของความสำเร็จทั้งปวงไพ่พระอาทิตย์ออกมาแล้ว The Sun ออกมาแล้วคุณคิดอ่านการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงย้ำนะครับว่ามีโอกาสไม่ได้หมายความว่าจะได้กันโอ้โหได้ทุกท่านประสบความสำเร็จสูงสุดทุกท่านไม่ใช่นะมันแล้วแต่บริบทชีวิตของแต่ละท่านเออความขยันขันแข็งสิ่งที่เคยทำมาต้นทุนที่มีมานะเราเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีแบบนี้ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดคุณได้ผลดีแน่นอนแต่จะได้มากได้น้อยได้ช้าได้เร็วก็แล้วแต่องค์ประกอบของแต่ละท่านดังกล่าวที่แน่ๆ The Sun ออกมาขนาดนี้ The Sun จะครอบคลุมทุกอย่างไว้นับจากนี้ของวันนี้เปิดได้ไพ่อะไรก็แล้วแต่คุณไม่ต้องกังวลละเพราะ The Sun ครอบคลุมไว้แล้วมีโอกาสที่จะเป็นสิ่งที่ดีงามเกิดความสุขความสำเร็จความเจริญอย่างแน่นอนรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยเออไม่ว่าสถานการณ์นี้จะเป็นของคุณหรือไม่แต่การเสี่ยงทายได้ The Sun นับว่าโชคดีร่วมกันนะเรามีโชคดีร่วมกันโอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็โอ้มี The Sun แล้วสบายใจแล้ว ใครแอบยิ้มคนเดียวเวลาคิดถึงคุณเออ ใครแอบยิ้มคนเดียวเวลาคิดถึงคุณ ดูให้ตลอดนะครับโอ้โหราชินีดาบ Queen of Swords คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่จิตใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งหรือทำงานเกี่ยวกับสายงานที่บังคับมีการบังคับบัญชาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้หรือแม้แต่นะแม้แต่คนคนนี้ผู้ใหญ่จัดหามาให้ผู้ใหญ่แนะนำมาให้มีผู้ใหญ่ back up ผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่นะครับไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างที่แน่ๆราชินีดาบมาคุณเจอคนดีคนเข้มแข็งเขาแล้วล่ะนะถ้าใบนี้หมายถึงตัวคนคนนั้นก็จะเป็นคนที่เข้มแข็งจิตใจแน่วแน่แต่ถ้าหมายถึงความหมายที่สองก็คือคนคนนี้ผู้ใหญ่สนับสนุนอ่ <laughs> ประมาณนี้เลยนะ ดูให้ตลอดนะครับ เพราะถึงแม้เราจะดูหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ แต่ว่าสิ่งดีๆอื่นๆ ไพ่ดีๆอื่นๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ อย่ากดข้ามนะครับ ถ้ากดข้ามคุณอาจจะพลาดของดีนะ ดูให้ตลอดนะครับ ใครแอบยิ้มคนเดียวเมื่อคิดถึงคุณ เออ แล้วจะมีข่าวดีอื่นๆไหม โอ้โห ห้าถ้วย Five of Cups ไม่ต้องกังวลเรื่องห้าถ้วย ผมมองว่าห้าถ้วยใบนี้คือตัวเขา ตัวเขาในอดีตที่เคยผิดหวังมาเงียบเหงาเศร้าซึมอะไรก็แล้วแต่ เพราะเขามักจะคิดถึงอดีตที่เสียไปแล้วสามถ้วยที่ล้มไปแล้ว แต่ตอนนี้คุณคือสองถ้วยในปัจจุบันของเขานะครับ ถ้าเขาเพียงแต่หันมามองคุณมองปัจจุบันเขาจะสดชื่นทันทีเลย เออ ตามหัวข้อเป๊ะๆว่าแล้วคนคนนี้มีพลังงานของคนที่เคยผิดหวังเสียใจมาหรือชีวิตไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แล้วเขามีความสุขมากขึ้นเมื่อได้มาเจอคุณ เออ เป็นใครนะ ขอไพ่ขยายทีสิเขาเป็นใคร โอ้ เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ชัดเจนมาก คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างสู้ชีวิต สู้ชีวิตอาจจะไม่ได้แปลว่าลำบากยากแค้น แต่หมายความว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ ต่อสู้ดิ้นรนมาด้วยตัวเอง อ่ากว่าจะได้อะไรสักอย่างก็ต้องออกแรงออกความสามารถนะ ไม่ใช่ได้อะไรมาง่ายๆ เพราะฉะนั้นใบนี้ทำนายได้ว่าไม่ใช่คนที่สุขสบายมาโดยกำเนิดนะ ไม่ได้สุขสบายแต่กำเนิด อาจจะเป็นโอเค ทางบ้านอาจจะมีทรัพย์สมบัติมีต้นทุนให้บ้าง แต่เขาคนนี้รู้จักใช้เป็นคนประหยัดอดออม และเป็นคนที่ค่อนข้างมีศักดิ์ศรีมีทิฐิพอสมควร อยากเจริญก้าวหน้าด้วยตัวเอง ไม่ว่าทางบ้านเขาครอบครัวพื้นเพเขาจะมีต้นทุนให้มากน้อยแค่ไหน แต่คนคนนี้อยากประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ เป็นคนไม่งอมืองอเท้าคนคนนี้ หรือถ้าทำนายเป็นฝั่งคุณก็บ่งบอกได้ชัดเจนด้วยว่าช่วงนี้ถ้าคุณกำลังตั้งอกตั้งใจทำอะไรอยู่ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ อย่าลืมนะว่าเมื่อกี้มี The Sun ครอบคลุมไว้แล้ว คุณไม่ต้องกลัวเจ็ดไม้เท้าหรือไพ่อะไรก็แล้วแต่วันนี้ถ้าไพ่เหนื่อยๆใบใดออกมา The Sun ครอบคลุมไว้แล้ว แปลว่าเหนื่อยแล้วดีเหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จ โอเค มาลุ้นกันต่อนะครับ ไม่ธรรมดาวันนี้ เออ ใครแอบยิ้มคนเดียวเมื่อคิดถึงคุณ <laughs> หัวข้อน่ารักวันนี้ เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก ทำนายไปตามเนื้อหาสากลนิยมนะครับ คุณที่สนใจศึกษาไพ่ยิปซีลองไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ตำราต่างประเทศมีมากมาย ผมไม่ได้สอนนะ แล้วก็เออโอ้เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าเขาคนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เอาตามหน้าไพ่เลย มีโอกาสที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่า หรือถ้าไม่นับเรื่องอายุนะ ถ้ามองข้ามเรื่องอายุไปเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ช่าง แต่คนนี้มีความกระตือรือร้นมีความสดใสเหมือนเด็กๆ แล้วก็แสวงหาสิ่งดีๆให้ตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนเอางานเอาการเป็นคนกระตือรือร้นใฝ่ดี เออคบได้ประมาณนี้เลย เผลอๆจะนำโชคมาให้คุณด้วยนะ ไม่ธรรมดา เขาคนนี้เป็นใคร รู้จักกับคุณแล้วหรือยัง หรือเขาแอบมองคุณอยู่ฝ่ายเดียวมาดูกันสิรู้จักกันหรือยัง รู้จักกันแล้ว สองไม้เท้าส่องจริงด้วยเฝ้าดูคุณอยู่ สองไม้เท้า Two of Wands เขาคนนี้เป็นคนที่รู้จักกับคุณแล้วและเฝ้ามองคุณอยู่ถามว่าทำไมต้องเฝ้ามองเป็นไปได้ว่าอย่างแรกคืออยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ได้เจอกันได้ทุกวี่ทุกวันนะความไกลกันนี้มันไกลกันได้แค่ไหนก็อาจจะอยู่คนละเมืองคนละตำบลคนละอำเภอคนละจังหวัดหรือแม้แต่คนละประเทศข้ามประเทศแบบนี้อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้าเป็นไปได้นะครับแต่ที่แน่ๆคือรู้จักกันแล้วและมีการมองเคยมองอนาคตร่วมกันในบางท่านในบางท่านเคยมีการมองอนาคตร่วมกันไว้แต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จยังมีอุปสรรคบางอย่างหรือมีเหตุจำเป็นส่วนตัวที่ต้องแยกย้ายกันไปเขาหรือเธอคนนี้เฝ้ามองคุณอยู่เสมอและแอบยิ้มคนเดียวเวลาคิดถึงคุณเขาปลื้มคุณมากดูก็รู้นะมองจากดาวอังคารยังรู้เลยนะครับเขาปลื้มคุณมากเออแล้วก็ The Sun วันนี้สุดยอด เรามี The Sun ตอนแรกแล้วนับจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าไพ่อะไรจะออกมาทำนายดีได้หมดเลย ดีจริงๆเด็กถือถ้วย มีทั้งเด็กเหรียญเด็กถ้วยหรือจะมากกว่าหนึ่งคนอ่ะทำนายเป็นสองกรณีอย่างแรกนะคนที่ปลื้มคุณอยู่ตอนนี้คนที่แอบยิ้มคนเดียวเวลาคิดถึงคุณอาจจะมีอย่างน้อยสองคนอ่าหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งว่าคนคนเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยใจคอหลากหลายยืดหยุ่นรู้จักกาลเทศะเช่นอยู่กับผู้ใหญ่วางตัวแบบนึงอยู่กับเพื่อนวางตัวแบบนึงอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะคล้ายๆจะสองบุคลิกในคนเดียวแต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเรียกว่าเป็นคนยืดหยุ่นรู้จักกาลเทศะก็ได้หรือจะตีความว่าเป็นสองคนก็ได้เดี๋ยวมาดูกันซิขอไพ่ขยายหน่อย พลังงานนี้เป็นพลังงานของคนเดียวหรือสองคน ขอไพ่ขยายหน่อยนะครับ อืมคนเดียว คนเดียวเป็นคนเดียวที่มุ่งมั่น The Chariot เป็นพลังงานของคนคนเดียวที่มุ่งมั่นอาจจะมีหลายบุคลิกในคนเดียวนะครับมีความยืดหยุ่นรู้จักกาลเทศะวางตัวเป็นนิสัยดีดังกล่าวและเป็นคนที่ มีความเรียกว่ากระตือรือร้นอยู่เสมอ Chariot ยืนยันใบนี้คำทำนายที่หนึ่งนะของ Chariot ว่ากันตามตำราสากลคือเขาคนนี้หรือเธอคนนี้มีความกระตือรือร้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานชีวิตส่วนตัวแม้แต่การอยากเข้าหาคุณต่อให้ตอนนี้ยังมาหาไม่ได้เขาคนนี้ก็มีความใส่ใจในตัวคุณอยู่เสมอติดติดตามข่าวสารข่าวคราวของคุณและแอบยิ้มคนเดียวอยู่เสมอเมื่อคิดถึงคุณนะนี่คือความหมายที่หนึ่งความหมายที่สองคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่ทำงานในเครื่องแบบคนที่เดินทางเป็นประจำแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่ที่เดินทางบ่อยๆเดินทางเป็นประจำคนคนนี้จะถูกโฉลกกับอาชีพที่ต้องเดินทางมากๆแม้แต่ตัวคุณเองก็เหอะช่วงเวลานี้ถ้าคุณรู้สึกเงียบเหงารู้สึกหงอยๆกับชีวิตลองออกเดินทางบ้างนะระยะใกล้ๆก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลการเดินทางจะนำโชคดีมาให้ไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างประมาณนี้มาดูกันต่อนะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในความสัมพันธ์นี้เออ คนคนนี้ที่แอบยิ้มคนเดียวเวลาคิดถึงคุณ จะมีความคืบหน้าในความสัมพันธ์ใดๆหรือไม่ เฮ้ย The Emperor เขาจะมาหาคุณนะ ถ้าถ้ามาได้นะ ถ้ามาได้ถ้ารู้จักที่อยู่ รู้จักบ้านกัน หรือรู้จักที่ทำงานกันแบบนี้ หรืออยู่ในสังคมเดียวกัน เขาวางแผนจะมาหาคุณ โดยอาจจะให้ผู้ใหญ่เป็นตัวเชื่อมประสาน เออ เข้าทางผู้ใหญ่ เข้าทางพ่อแม่ เข้าทางญาติผู้ใหญ่แบบนี้ หรือแม้แต่เจ้านายที่เคารพ เอาเป็นว่าใครก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ผู้ใหญ่ที่เคารพมีผลเป็นอย่างมากต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ นี่คือความหมายที่หนึ่งหรือความหมายที่สองตีความได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ตามความเชื่อนะ ตามความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอำนวยอวยชัยให้อยู่ นะไม่ธรรมดา ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีโอกาสราบรื่น ตราบใดที่ต่างฝ่ายต่างยังดำเนินชีวิตไปตามปกติ ยึดถือความถูกต้องแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปสบายๆ ไม่ต้องไปพยายามฝืน ไม่ต้องไปล็อกเวลาล็อกสเปคว่าฉันจะต้องเจอเธอวันนั้นวันนี้ ถ้าสามเดือนไม่ทักมาเลิกคบอะไรอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ ให้ปล่อยความสัมพันธ์นี้สบายๆไปเออถูกใจก็คบกันไปว่างก็มาเจอไม่ว่างก็ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้ คนคนนี้คิดถึงคุณมากคิดถึงคุณอยู่เสมอและแอบยิ้มคนเดียวเวลาคิดถึงคุณดังกล่าวตามหัวข้อไม่ธรรมดา และความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้หรือไม่ ถ้ายังไม่ได้คบหากันความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้หรือไม่ ได้เฮ้ย Strength สิงโตน่ารักออกมาแล้วผมชอบใบนี้มากท่านที่ดูผมเป็นประจำย่อมทราบดีว่า The Strength นี่ผมชอบใบนี้มากๆเพราะอะไร เพราะเป็นไพ่ของความที่เรื่องยุ่งยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะ เรื่องยุ่งยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย และตีความอีกอย่างได้ตามตำราสากลว่าไว้คือการอ่อนข้อให้กันและกัน การยอมให้กันและกัน แบบน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้สิงโตดื้อดื้อดื้อสิงโตดุดุยอมให้หญิงสาวกอดอย่างง่ายดายแบบนี้ ว่ากันตามหน้าไพ่ตามตำราว่าไว้เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย และต่างฝ่ายต่างจะถ้อยทีถ้อยอาศัยยอมให้กัน อีกนัยยะหนึ่งตีความได้ด้วยว่าถ้าคุณทั้งสองคนเคยมีปัญหาใดๆกันอยู่จะเคลียร์กันได้จะปรับความเข้าใจกันได้นี่ไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายๆอย่างเลยที่สำคัญคือมีโอกาสคบหากันแน่นอน ถ้าคุณและเขาใจตรงกันนะ อันนี้ก็ต้องย้ำไว้ก่อนว่าถ้าคุณและเขาใจตรงกัน กรณีที่เขาชอบคุณแต่คุณไม่ได้ชอบเขาก็อาจจะให้เป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนกันไปอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน แต่ผมมองดู Strength ออกมาน่ารักขนาดนี้หญิงสาวกอดสิงโตขนาดนี้ผมว่าต่างฝ่ายต่างก็มีใจให้กัน เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสได้เผยใจอะไรแบบนี้ คนคนนี้ปลื้มคุณมากรักคุณมากและมีโอกาสนำโชคนำความโชคดีมาสู่คุณ เขาหรือเธอคนนี้แอบยิ้มคนเดียวเมื่อคิดถึงคุณ อ้าวมาดูกันต่อ ความสัมพันธ์นี้เออเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อย่าลืมนะว่าวันนี้มี The Sun ขออนุญาตย้ำอีกครั้ง มี The Sun กำกับไว้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นไม่ว่านับจากนี้ไพ่อะไรออกมาเราทำนายไปในทางที่ดีเป็นส่วนใหญ่นะครับทำนายดีทั้งสิ้น โอ้โห แล้วไพ่ก็ดีดีเหมือนรู้ใจเรา วันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยอ่า เก้าเหรียญ โอ้ สุดยอด Nine of Pentacles ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไหม ตอบได้เลยว่ามี เพียงแต่ว่าตอนนี้ให้ต่างคนต่างใช้ชีวิตส่วนตัวตามวิถีของตัวเองไปก่อน คุณกับเขาอาจจะมีวิถีชีวิตที่ต่างกันในบางท่านบางคู่นะ อาจจะนอกจากระยะห่างทางไกลดังกล่าวแล้ว อาจจะทำงานกันคนละเวลา คุณทำงานกลางวันเขาทำงานกลางคืน หรืออยู่คนละประเทศที่เวลาเหลื่อมกัน ที่ทางนี้กลางวันทางโน้นกลางคืนอะไรแบบนี้เป็นไปได้เหตุการณ์เกิดขึ้นสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ให้ดูบริบทชีวิตส่วนตัวไปก่อนว่า สิ่งใดที่ต้องทำเป็นอันดับแรกนะ จัดลำดับความสำคัญของเหตุการณ์ในชีวิตให้ดี สิ่งใดที่ต้องทำอันดับแรกอะไรคือสิ่งเร่งด่วนต้องทำเดี๋ยวนี้ อะไรรอได้อะไรยังไม่ต้องทำเก็บไว้ก่อน จัดลำดับดีๆ แล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์จะพัฒนาไปเองนะครับโอเค เดี๋ยวมาขอดูใบสรุปหน่อยซิว่าความสัมพันธ์นี้จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร กับคนที่แอบยิ้มคนเดียวเวลาคิดถึงคุณ <laughs> น่ารักน่ารัก คนนี้น่ารัก อ่า แล้วก็ โอ้โห บทสรุปออกมาสวยงาม สาธุผมรับด้วยคนวันนี้โชคดีมาก สองถ้วย ไพ่เนื้อคู่ปรากฏออกมาเป็นใบสรุป คุณที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบณนาทีนี้วินาทีนี้คุณโชคดีมาก แต่ถ้าใครกดปิดไปแล้วกดข้ามไปแล้วก็ถือว่าพลาดนะครับ ผมย้ำเสมอว่าการเสี่ยงทายสดแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ และสองถ้วยก็ปรากฏ ไพ่เนื้อคู่ปรากฏออกมาแล้ว ไม่ธรรมดา คนที่แอบยิ้มคนเดียวเวลาคิดถึงคุณคนนี้มีโอกาสที่เขาหรือเธอจะรักทั้งหลงคุณมากปลื้มคุณมากอยากได้คุณเป็นคู่ครอง และมีดวงเป็นคู่กันด้วยนะดวงเป็นคู่กันคุณไม่ต้องไปย้อนคิดไกลว่าจะต้องเป็นเนื้อคู่ที่ตามกันมาเกิดหรือไม่อย่างไรไม่ต้องย้อนไกลขนาดนั้น เอาแค่ว่าตามความเชื่อนะ ชาติภพปัจจุบันที่ได้เกิดมาเจอเธอทั้งทีตอนเนี้ยต่างฝ่ายต่างก็มีดีมีข้อดีที่จะมาเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน คนที่ยังใหม่ต่อกันมีโอกาสพัฒนาจากคนรู้จักเป็นคนรู้ใจ คนที่คบหากันอยู่แล้วมีโอกาสสานสัมพันธ์ถึงขั้นคบหาครองคู่ส่วนท่านที่มีคู่แล้วที่ได้ผ่านมาเจอคลิปนี้ทำนายได้ว่าคู่ของคุณดีมากๆอยู่แล้ว อย่าหวั่นไหวถ้าใครมาจีบเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ยินดีด้วยวันนี้มีทั้งเดอะซันมีทั้งสองถ้วย คุณมีโอกาสเจอคนดี คนคนนี้ที่คุณถามถึงคุณนึกถึงอยู่ที่เขายิ้มคนเดียวเวลาคิดถึงคุณมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ครองของคุณ แต่จะได้เร็วได้ช้าได้มากได้น้อยหรือลงเอยหรือไม่อย่างไรอยู่ที่การปฏิบัติของคุณและบริบทชีวิตของแต่ละท่านเหตุการณ์นี้เป็นสถานการณ์ของคุณหรือไม่รับพลังงานนี้ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของคุณหรือไม่ The Sun มาสองถ้วยมามีโชคดีเกิดขึ้นแน่นอน อย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ใช่เรื่องคู่ครอง คุณคาดหวังสิ่งใดอยากได้สิ่งใดมีโอกาสได้สมหวัง ถ้าคุณตั้งใจจริงนะครับ และมีความศรัทธาโอเคครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ